ครับเตาเผาถ่านกลองเพลนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ 13 นะครับ คลิปเปิดเตา สมมติฐานเป็นจริงนะครับ ก็คือถ้าเรา วางไม้ในแนวตั้งเนี่ยนะครับ ผิวถ่านจะสวยขึ้น นะครับ ดูผิวจะสวยขึ้น ไม่มีน้ำมันเกาะนะครับ มีแต่ว่าบางอันก็ยังมีนะครับยังมีเหมือนกับ อันนี้เกาะอยู่ แต่ ก็ได้มา ไม่น่าจะถึง10ท่อนนะครับ ที่ว่าสวยๆเนี่ย ความแกร่งของถ่านเนี่ย ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเรา ไอ้ตัวนี้ขึ้นกับการหลีเราหลีเล็ก เพราะฉะนั้น ความหนาแน่นไอ้ตัว ความแกร่งของถ่านเนี่ย ก็เป็นไปตาม ที่เราเคยทำได้ แต่ผมพบปัญหาอย่างหนึ่งครับ ก็คือว่า ถ่านส่วนหนึ่งเนี่ยผิวจะเสียหายมากเลยครับ โดยเฉพาะแท่งถ่านที่อยู่ตรงขอบๆนะครับ ผิวเป็นสีขาวไปเลยครับ เห็นไหมครับ ผิวเป็นสีขาวไปเลย แล้วก็ส่วนหนึ่ง ผิวจะถูกทำลายตรงที่ อันนี้เราเผาอุณหภูมิสูงสุดเพียงแค่860นะครับ ยังไม่ถึง900ด้วยซ้ำไป860 870ประมาณนี้แหละนะครับ ถ่านส่วนนี้เป็นส่วนที่อยู่หน้าเตา ส่วนตัวนี้จะเป็นที่อยู่ใกล้ใกล้ปล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คความต้านทานให้ดูนะครับ เดี๋ยวมิวสิกก็สแกนเข้าไปเนาะ ถ่านที่อยู่ตรงกลางกลางเตาอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ่านที่อยู่ตรงกลางเตา ก็ 2.6 โอห์มนะครับ ถึงจะ วางช่วงยาวนะครับ จากหัวถึงท้ายท่อนนะครับ วางช่วงยาวจากหัวถึงท้ายนะครับ ความต้านทานก็ยังต่ำกว่า 10 นะครับ เห็นไหมครับ 5 โอห์ม 4.3 โอห์ม อันนี้คือถ่านพวกที่อยู่กลางเตาแล้วก็ถัดมาด้านหน้า ถัดมากลางเตาแล้วถัดมาด้านหน้านะครับ ความต้านทาน 2 โอห์มเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็ถ่านพวกผิวเสียหายอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ผิวเสียหายเนี่ย สมมุติว่าวัด 2 โอห์มนะฮะ วัดหัวท้าย 25 25 โอห์มดูนะครับ วัดตรงท่อนบนนะครับ 3 โอห์มนะฮะวัดตรงท่อนล่างนะฮะ13 โอห์มจะเห็นว่า ท่อนนี้กับท่อนนี้ถ้าเราวางฟืนแบบตั้งเนี่ยความต้านทานจะไม่เท่ากัน โดยเฉพาะมาดูถ่านที่สวยๆเนี่ยนะครับ ผมวัดให้ดูนะครับ ถ้าวัดหัวท้ายเลยนะครับ เท่าไหร่ครับ19 17 โอห์มเห็นไหมครับ17 โอห์ม แต่พอมาวัด อันนี้ด้านบนนะครับด้านบน ท่อนบนนะครับ จะเห็นว่า3โอห์ม นะครับ แต่ถ้าวัดท่อนล่างดูนะครับ25 โอห์มนะครับ นี่คือ เป็นจุดข้อเสียไม่ใช่ข้อเสียสิเป็นจุดที่เป็นปัญหาอยู่สำหรับเตาเล็ก เพราะว่าเตานี้มันเตาแค่ไม่ถึง200 ลิตรด้วยซ้ำไปนะครับ เตาเล็กพอเราวางฟืนแบบตั้งเนี่ย ไฟมันจะไหม้จากบนลงล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยไหม้นานแล้วเกิน800กว่าเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วความต้านทานต่ำกว่า10แต่ว่า ถ้าเราทิ้งไว้ให้นานเนี่ยอุณหภูมิไหม้มันไล่ลงมานะครับด้านล่างได้ต่ำกว่า10แต่ด้านบนผิวเสียหาย เพราะฉะนั้น น่าจะได้ข้อสรุปเบื้องต้นนะครับว่าผิวสวยขึ้นจริงแต่ได้ปริมาณถ่านไม่เยอะแล้วก็ระหว่างแท่งเนี่ย ความต้านทานบนกับล่างไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเตาขนาดเล็ก จะจำเป็นต้องเผาแบบถ่านแนวนอนเพราะว่าถ่านแนวนอนไม่มีปัญหาแล้วความร้อนมันอยู่ ด้านข้างนะครับ ถ่านแนวนอน พ้นเตาที่14นะครับแต่คงอีกนานนะครับน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเพราะว่าตอนนี้เขามีบ้านพักคอยอยู่หน้าสวนเรา เตาที่14เราจะวางแนวนอนแต่เราจะเอาแผ่นสแตนเลสออกนะครับ เราแผ่นสแตนเลสออกไม่ให้น้ำขังแล้วก็จะเดรนน้ำตลอดดูซิว่า ผิวสวยแล้วจะได้ถ่านที่ มีความต้านทานเท่ากันตลอดทั้งแท่งหรือเปล่านะครับ โอเคท่านที่สนใจก็ติดตามก็แล้วกันนะครับ แชร์กันทางไลน์ครับคลิปนี้เราไปเท่านี้สวัสดีครับ